ปี 2565 ดาวดวงใหญ่ย้ายข้ามราศี ดวงใครจะรุ่ง ดวงใครจะร่วง มารับชมกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สอบถามดวงชะตาส่วนตัวกด a.yor8 ใน Line ID นะครับ สุขแล้วก็ทุกข์ ทุกข์แล้วก็สุข ได้แล้วก็เสียไป เสียไปแล้วก็ได้มา เป็นเรื่องธรรมดา พระธรรมเทศนาหลวงปู่ชาสุภัทโทครับ ปี 2565 นะครับ เดี๋ยวพอดาวดีๆ ดาวใหญ่ๆนั้นเขาเดินที่เข้าที่เข้าทางต่างๆของเขาแล้วเนี่ยนะครับ จะเป็นปีที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกุม ดีนะ ดีแล้วดีจริงๆแล้วนะ ในปี 2565 นี้ ที่ต้องบอกแบบว่าต้องรอดาวเดินเข้ามุมเข้าทิศเข้าทางก่อนนะ เพราะว่า ในกำลังของดาวต่างๆเนี่ยนะครับ อย่างดาวพระพฤหัสเนี่ย ซึ่งเป็นดาวดีใช่ไหม เป็นมาจากในเรื่องของการเงินมาจากในเรื่องของลาภะนะ คือความสำเร็จต่างๆเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะโคจรเข้ามาทับลักษณ์เรือนชะตาในตัวกุมเนี่ยนะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ย ก็คือมกรากุมภามีนานะ อารมณ์ก็จะเหมือนกับปี64นะครับ ก็คือว่ายังคงจะต้องเหนื่อยอยู่นะ เหนื่อยที่จะหา เหนื่อยที่จะต้องวิ่งเต้นอยู่ แต่ก็ได้มาไง ได้มาก็ในลักษณะแบบว่า ได้มาไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยนะ คือมันไม่พอนะ กับความต้องการของชาวกุม แต่ก็ยังถือว่าที่ผ่านมาก็ยังถือว่าได้ไงนะครับ ก็เลยจึง กุมจึงเป็นในส่วนที่ยังดีอยู่เสมอๆนะ แต่พอเข้ามาในส่วนของปี65เนี่ยเขาเรียกว่าดีชัดเจนแล้วนะ เพราะดาวพระพฤหัสจะโคจรไปเป็นเกษตรไง ไปเป็นเกษตรก็คือเกษตรบดีเนี่ย เกษตราธิบดีแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ แค่คำพูด อยู่ในราศีมีนนะครับ ซึ่งดาวพระฤหัสดวงนี้นะก็จะมีความหมายทางด้านการเงินนะอย่างชัดเจนเลยนะครับ นั่นแสดงว่า ชาวกุมเนี่ยนะถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งนะ เป็นปีแห่งความร่ำรวยและรวยจริงเลยนะ เพราะว่าเรือนหนึ่งนะคือเรือนกระดึกการเงินใช่ไหม ดาวการเงินกับเข้าเรือน แสดงว่าเดี๋ยวมันจะมี อะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วนะ เริ่มตั้งตัวได้ เริ่มเก็บเงินได้นะ เคยมีจ่ายออกไปคราวนี้เริ่มเก็บได้ เริ่มเก็บได้แล้วแบบทยอยเก็บแบบเป็นกอบเป็นกำนะ เขาเรียกว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ช่วงต้นปีก็อาจจะ เหมือนทองมีสักถุงหนึ่งนะ พอเข้าไปปลายปีเนี่ยเขาเรียกว่าแบบเป็นโอ่งเป็นไหเลยนะ ก็ถือว่าเป็นปีทองนะของชาวลัคนาราศีกุมที่จะมีทรัพย์ เป็นผู้มีทรัพย์มากนะ เป็นผู้มั่งคั่งมากในปี 2565 พระพฤหัสนะครับ อีกเรือนหนึ่งนะ อย่างที่กล่าวไว้นะ มาจากในเรือนของ ราภะนะในเรื่องของราภะเนี่ยคือเป็นเรื่องดีๆถูกไหมเป็นในเรื่องของความสำเร็จเป็นในเรื่องของการที่ชาวลัคนาราศีกุมทำอะไรนะโดยการวางแผนก่อนด้วยความรอบคอบก่อนหาข้อมูลครบหาข้อมูลพร้อม แล้วงานกิจการทุกๆอย่างที่กระทำลงไปนั้นนะไม่สูญเปล่าแล้วนะครับลงทุนอะไรออกไปได้มาเป็นกำไรคิดงานอะไรออกไปนะ ได้มาเป็นชื่อเสียง นะบริหารงานอะไรออกไปได้มาเป็นตำแหน่งหน้าที่ที่มันดีขึ้นนะที่มันสูงขึ้น จะมีความเหมือนแบบลูกฟลุกนะที่สมมติว่าบริษัทเราเนี่ยมีคู่แข่งขันกันหลายคนเหลือเกิน แล้ว มีตำแหน่งว่างอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆนะทั้งหมดที่มาในตำแหน่งว่างนั้นนะก็มาเหมือนเป็นคู่แข่งขันและผู้เข้าแข่งขัน พอหัวหน้าจะเลือกใครนะก็มีโอกาสที่จะเลือกกุมนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยพระฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์นะเป็นดาวทาง หมายถึงพระครูบาอาจารย์หมายถึงหมอ ชาวลัคนาราศีกุมนะจึงต้องเหมือนแบบว่าเติมบุญนะให้ตัวเองด้วยนะตามหลักพระพุทธนั่นแหละยึดหลักพระพุทธเป็นหลักนะครับก็จะสามารถ ทำให้นะชาวลัคนาราศีกุมนั้นได้ทั้งทรัพย์สินเงินทองได้ทั้งตำแหน่งนะหน้าที่การงานที่อยากจะได้นะ สิ่งใดที่หวังไว้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าได้สมดังหวังเลยนะครับตลอดทั้งปี 2565 เลยเพราะว่าพระรหัสเนี่ยจะย้ายขึ้นมานะช่วงวันที่ 8 เมษายนนะครับดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ 8 เมษายนเป็นต้นไปนะเรื่อยไปจนถึงสิ้นปีเนี่ย พระรหัสยืนในตำแหน่งนี้นะครับจะแกว่งยังไงก็แล้วแต่นะก็ยังให้ประโยชน์ที่ดีนะครับเพราะบางทีมันมีการ คือมันเหมือนยืนเฉยๆแต่ความจริงเขาเดินในลูกในอีกนะก็เลยทำให้ว่ามันจะมีเรื่องราวแตกต่างกันออกไปนะแต่ในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโดยภาพรวมเปอร์เซ็นต์รวมแล้วเนี่ยถือว่ามาให้ทรัพย์นะมาให้โชค มาให้ความสำเร็จนะ ปี 2565 นะใครที่เคยคิดว่าตัวเองจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วท้อแท้แล้วนะพยายามเท่าไหร่ก็ได้มาไม่ดังหวังปี 65 นี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะเข้าฝักเข้าทางจะหยิบจะจับจะทำอะไรมาเป็นเงินเป็นทองมาเป็นชื่อเสียงเกียรติยศทั้งสิ้นนะทายดีเลยนะ มาดูดาวดวงอื่นประกอบกันต่อนะเพราะเดี๋ยวต้องมีดาวขัดอยู่แล้วนะเป็นทุกคนนะเป็นทุกราศี จะดีอย่างเดียวไม่ได้นะเดี๋ยวต้องมีดาวขัดบ้าง มาดูดาวเจ้าเรือนต่อนะดาวเจ้าเรือนอย่างดาวพระราหูเนี่ย ในส่วนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าไปอยู่ในเรือนของภพพันธุนะพันธุกดุมภะ ก็เลยทำให้ว่า อย่างที่บอกไปเราเหนื่อยหน่อยนะเราวิ่งเต้นหาเงินหน่อยนะปี64กว่าจะได้มาเนี่ยก็ได้มาไม่เต็มจำนวนนะได้มาไม่ครบเพราะดาวพระราหูด้วยนะคือดาวตัวเองของเราเนี่ยไปยืนในตำแหน่งคือเขาเรียกเหมือนไม่โอกาสเหมือนช่องทางมันยังไม่เข้ามาเหมือนดาวมันยังไม่เจิดจรัสเต็มที่ไงนะที่พอเข้าสู่ปี2565เนี่ยต้นปีก็ยังเหนื่อยกันอีกสักพักหนึ่งนะ พอหลังจากนั้นเนี่ย30มีนาคมนะปี65ดาว พระราหูจะทำการย้ายนะครับขึ้นมาอยู่ในภพช่องบวกของดวงชะตานะคือมาอยู่ในช่องเดียวกับในภพสหัชชะนะครับ รวมทั้งว่าในภพสหัชชะเนี่ยมันเป็นดาวธาตุไฟอยู่แล้วนะเป็นเรือนธาตุไฟ กุมเองมาเสริมมาเกื้อหนุนนะ ข้อดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวนะตั้งแต่ดาวพระราหูขึ้นมาเนี่ย ถือว่านะช่องทางต่างๆมีเข้ามาแล้วช่องทางโอกาสเปิดขึ้นแล้วใครเคยริบหรี่ริบหรี่มองไม่เห็นช่องทางมองไม่เห็นใคร เริ่มที่จะมีช่องทางนะใช้คำว่าเริ่มที่จะมีช่องทาง เพราะว่าในเรือนนั้นน่ะมฤตยูเขายังยืนอยู่ไงนะครับ ไปถึงวันที่7กรกฎาคมดังนั้นถึงแม้พระราหูนะจะโคจรขึ้นมาย้ายเรือนขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ยังคงจะต้อง เหมือน ลุยอีกนะอีกสักช่วงจังหวะหนึ่ง จะมีเหตุนะทำให้ว่าชาวกุมอาจจะไปร่วม ลงทุนอย่างเงี้ยนะครับกับเพื่อนนะหรือว่าแบบว่า ให้คนรอบตัวก็ได้นะ มาช่วยมาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ จะเหมือนจูงมือกันไปทำอะไรสิ่งดีๆให้มันประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น นะครับเป็นช่วงจังหวะปีที่ตัวเรานั้นนะครับเหมือนต้องแสวงหาโอกาสเองนะเมื่อกี้พระรหัสนะเข้ามาเป็นการเงินมาเป็นลาภะนะแต่ก็ ไม่ได้มาแบบ ช่วยให้สบายนะ เพราะว่าดาวพระราหูตัวเราเองเนี่ยเขาเรียกว่าต้องแสวงหาโอกาสแสวงหาช่องทางเองอยู่ไง แล้วมันจะพบช่องทางนะจะพบช่องทางที่จะทำได้จับได้แล้วให้ประสบความสำเร็จนะครับดังนั้นปี 2565 ดูจากการยืนดาวของทั้ง2ดวงนี้แล้วเนี่ยนะยังไงก็ไม่พ้นนะครับความร่ำรวยนะครับความมั่งคั่งและความรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างแน่นอน ทีนี้เนี่ย ในช่องทางเนี่ยครับอย่างที่บอกไปว่าต้นปีเนี่ยราหูเนี่ยนะคือตัวเรา ไปยังอยู่กับตัวดาวมฤตยูถูกไหมเป็นดาวด้านมืดทั้งคู่นะครับ นะเหนื่อยอีกนิดนึงนะเหนื่อยอีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวพอดาวมันเริ่มคลายเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวอย่างดาวของมฤตยูเนี่ยจะทำการเคลื่อนย้ายนะ ไปตกในช่องภพพันธุ ประมาณวันที่7กรกฎาคมนะครับก็เหลือราหูตัวเดียวแล้วถูกไหมเหลือราหู ไปเป็นลมกระตุ้นธาตุนะกระตุ้นธาตุไฟให้ลุกช่วงเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยตั้งแต่วันนั้นนะเป็นต้นไปมันก็จะง่ายขึ้นอีกแล้วไงนะช่องทางมันก็จะง่ายขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าไปรอจนถึงช่วงจังหวะกลางๆปีนะเขาเรียกว่าเริ่มได้ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะชะตาชีวิตเราเข้าไปหาช่องทางไปค้นหาไปขุดเจาะอะไรพบช่องทางดีๆเกิดขึ้นแน่นะ พอมันสว่างเกิดขึ้นในช่วงกลางๆปีไปนั่นนะครับ นั่นแหละจะเห็นแบบว่าโอ้โห มีหลายๆอย่างเข้ามานะครบเลยนะใครเคยที่จะไปแบบ กู้หนี้ยืมสินนะเดี๋ยวก็ได้นะเดี๋ยวก็ได้ของคาราเคลียร์หนี้หมดนะได้เงินได้ทองกลับมาเคลียร์หนี้หมดใครที่เคยเหนื่อยเหนื่อยหนักๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ เขาเรียกว่าช่วยตัวเองได้นะเขาเรียกว่าฟื้นแล้วนะชะตาชีวิตจะฟื้นขึ้นมาแล้วในปี2565นี้ ทีนี้อย่างชาวกุมเนี่ย เป็นดาวที่อบอ้อมอารีนะเป็นดาวที่คอยเหมือน support คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นอยู่เป็นเนืองๆเนี่ย ปี2565เนี่ย คือ บางครั้งเนี่ยจะช่วยคนอื่นนะเราเก็บกำลังไว้ให้กับตัวเองหน่อยนึงนะเพราะว่ายังไงซะนะครับตัวกุมเองยังไงก็ต้องไปช่วยคนอื่นเขา support คนอื่นเขานะเรามีเข้ามานิดนึงแต่เราก็ช่วยคนอื่นเขาพอมีมากขึ้นนะเราก็ ช่วยอยู่ดีนะยังไงก็เป็นปีที่เขาเรียกว่าเหนื่อยเพื่อพอตัวเองประสบความสำเร็จแล้วไงก็เลยไปช่วยเพื่อนนะช่วยคนรอบตัวช่วยคนรอบข้างให้ เหมือนดีขึ้นมาเรื่อยๆพอทำแบบนี้มันก็เหมือนเป็นบุญเป็นกุศลด้วยนะพอเป็นบุญเป็นกุศลปุ๊บเดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะเราก็ได้ ผลดีๆนะกลับเข้ามาให้กับดวงชะตา ดูจากดาวแค่3ดวงนี้นะก็ยังถือว่า เป็นประโยชน์ที่ดีให้กับชาวกุมนะอย่างเยอะนะอย่างเยอะอยู่ ทีนี้นะครับทีนี้ถ้าใครแบบมีไอ้พวกแบบบ้านนะมีที่ดิน มีหลายๆอย่างนี้นะ เป็นปีของการที่ว่าอันไหนที่เราดูแลไม่ไหวนะเราก็ปล่อยออกไปได้นะแล้วได้เงินกลับมาก้อนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นปีอีกนะเป็นปีทองอีกเนี่ยว่าถ้าเรามีทรัพย์สินอันไหนที่ เราอยากจะเปลี่ยนมือนะเปลี่ยนมาเป็นเงินสดทำได้นะ จึงมองว่าลัคนาราศีกุมเนี่ย ถือว่าเป็นปีของปีเศรษฐีนะของตัวเองเลยนะ มา แต่ว่าในกุมเองเนี่ยนะครับมีดาวเจ้าเรือนนะ2เรือนเมื่อกี้เราพูดถึงดาวเจ้าเรือนของกุมนะคือดาวพระราหูไปแล้ว มาดูทางด้านของดาวพระเสาร์บ้าง ดาวพระเสาร์เนี่ยไปเป็นเกษตรบดีนะครับคือมีกำลังเลยมีตำแหน่งเลยไปอยู่ในเรือนของวินาศนะนะ ไอในเรือนวินาศนะมันเป็นช่องเสียของเรือนชะตาของชาวกุมอยู่แล้วแหละถึงแม้ว่า จะเป็นเรือนของดาวพระเสาร์นะการที่ดาวเจ้าเรือนเราไปโคจรในลักษณะแบบนั้นนะเขาเรียกว่าเวลาเรา จะทำอะไรเนี่ยนะ ไออันไหนที่มันรู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์นะนี่เป็นความทุกข์ที่มันจะมีเข้ามาเนี่ยหรือว่าทำแล้วรู้สึกจะเหนื่อยจนเกินไปแล้วเราตัดทิ้งเลยนะ เพราะมันเสาร์มันคือความทุกข์ใช่ไหมมันไปตกวินาศไงเราปล่อยทิ้งมันไปเลยมันเป็นดาวเจ้าเรือนเราก็ส่วนหนึ่งไงนะเขาเรียกว่าต้องยอมเสียสละบางส่วนเพื่อให้ได้บางส่วนออกมา ทีนี้ดาวแบบนี้นะ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรของกลุ่มถูกไหม แสดงว่า ถ้าอย่างที่เป็นมันไปเสริมมฤตยูที่เคลื่อนย้ายไปไง นะคือเหมือนยอมตัดเนี่ยเหมือน มีภาระเราตัดภาระทิ้งไปนะกลับกลายเป็นเงินสดนะมีที่ดินนะเราตัดที่ดินที่แบบไม่ได้ใช้ประโยชน์ทิ้งไปนะกลับกลายมาเป็นเงินสดนี่อารมณ์ในลักษณะแบบนี้นะเขาเรียกว่า ถ้าอยากจะมั่งคั่งมากรวยมากเนี่ยถือว่าเป็นปีของการแบบเสียทรัพย์ไปในส่วนหนึ่งนะแล้วได้มาเป็นเงินสดนะกลับเข้ามาชีวิตมันก็จะฟื้นขึ้นมาอีกแล้วรอบไงแล้วเดี๋ยวภายหน้าถ้าอยากจะสะสมเพิ่มเนี่ยแต่ค่อยสะสมเพิ่มใหม่นะไม่ต้องกังวลใจไปเดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกนะครับสำหรับชาวกลุ่มที่แบบอยู่ในฐานชีวิตของกลุ่มระดับที่เป็นเศรษฐีนะ ถ้าทำแบบนี้นะมันก็จะรอดจากวิกฤตต่างๆนานาได้เป็นอย่างดีครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ ดลบันดาลให้ทุกๆลัคนาราศีรวยทรัพย์ รุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีความสุขในความรัก เป็นเศรษฐีในปี 2565 นี้เลยครับ